กราบสวัสดีค่ะ ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะ เช้านี้นะคะก็ตื่นขึ้นมาชมไม้ดอกนะคะ หน้าบ้านนะคะ หลังน้อยนะคะ นี่นะคะ ไม้ดอกหน้าบ้านหลังน้อย โอ้เห็น บัวหลวงนะคะ สีชมพูนะคะ บานสะพรั่งแบบนี้เราชื่นใจมากๆนะคะ เอฟ ซี เมื่อวานนี้ยังไม่บานเท่านี้เลยนะคะ ตื่นเช้ามานะคะ บานขนาดนี้เลยนะคะ อันนี้ก็กำลังบานค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ ส่วนดอกแรกที่มานะคะ ก็แห้งแล้วนะคะ เอา เก็บไว้ทำเมล็ดพันธุ์ได้แล้วนะคะ ก็จะเอาปล่อยให้เขาร่วงลงไปนะคะ ในโอ่งนี่แหละแล้ว ให้เขาเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นต้นบัวขึ้นมาใหม่ อันนี้ไม่เกินพรุ่งนี้นะคะ ก็จะบานสะพรั่งเหมือนกันกระดอกนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ เอฟ ซี บัวหลวงสีชมพูนะคะ อุ๊ย อ้าวเจ้าตัวเล็กนะคะ ดอกเล็กโผล่ขึ้นมาอีกแล้วค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ อุ๊ย ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ นี่นะคะอุ้ย ดอกบัวนี้ออกดอกดีมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ช่อเล็กๆน้อยๆน่ารักเชียวนะคะกำลังผุดขึ้นมานะคะ สีชมพูนะคะ นี่ก็ขึ้นมาอีกนะคะ พอดอกใหญ่บานแล้วนะคะ พอดอกใหญ่บาน ดอกรุ่นกลางก็ กำลังตูมกำลังจะบานนะคะ รุ่นเล็กๆก็โผล่ขึ้นมาอีกค่ะ เอฟ ซี ชื่นใจชื่นใจนะคะ สมกับที่น้องมนอยากอยากได้เข้ามาปลูกนะคะ อยากได้อยากหามาปลูก ออกดอกดีมากๆเลยต้องปล่อยให้เขา โดนแสงแดดให้แสงแดดส่องเข้าไปถึงนะคะ ก้นกระถางนะคะ เขาถึงจะออกดอกดีนะคะ เอฟ ซี สวยงามนะคะ อืมนะคะ เดี๋ยวน้องมนจะหามาปลูกอีกสักสิบกระถางนะคะ เอฟ ซี น้องมนจะหามาปลูกอีกสักสิบกระถางนะคะ แบบนี้นะคะ น้องมนชอบมากเลยนะคะ น้องมนก็จะเอากระถางสิบกระถางนี่ตั้งเรียงกันเลยเป็นแถวเลยนะคะ เป็น เป็นแนวบัวหลวงนะคะ อาจจะเอาไปตั้งไว้แถวแอดชัยยืนอยู่ตรงนั้นก็ได้นะคะ เอากระถางไปตั้งเป็นแนวยาวเลยนะคะ จนถึงขอบประตูเลยนะคะ ก็จะได้ แนวกระถางบัวหลวงที่สวยงามนะคะ เอฟ ซี อุ้ยเห็นภาพแล้วก็สวยงามนะคะ โอ้ ชวนชมนะคะ ชวนชมเหลืองพระจันทร์นะคะ ที่แอดชัยเอามาเสียบยอดค่ะ เอฟ ซี โอ้โห ฝีมือการเสียบยอดของแอดชัยนะคะ ดูนะคะ นี่เป็นฝีมือการเสียบยอดของแอดชัยนะคะ ออกช่อดอกดกมากค่ะ เอฟ ซี เป็นไปได้ยังไงคะ โอ้โห สุดตะลึงเลยนะคะ ไม่นึกไม่ฝันว่าฝีมือแอดชัยจะยอดเยี่ยมขนาดนี้ค่ะ เอฟ ซี โอ้โห นับดอกเลยนะคะ กี่ดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้โห ช่อเดียวออกเจ็ดดอกค่ะ เอฟ ซี นะคะ ชวนชมเหลืองพระจันทร์นะคะ ที่แอดชัยเอายอดมาเสียบนะคะ มาเสียบยอดนะคะ ใส่ต้นอ่าชวนชมดอกสีชมพูนะคะ ฝีมือของแอดชัยนะคะ สุดยอดเลยนะคะ ออกดกมากนะคะ ออกดอกดกมากเลย เจ็ดดอกเลยนะคะ ออกเจ็ดดอกเลยนะคะ นี่นะคะ รอยต่อก็ยังเห็นอยู่นะคะ รอยเสียบยอดเนาะ อันนี้ก็ อันนี้ก็สีแดงนะคะ อันโน้นจะเป็นสี สีไม่ขาวหิมะก็เหลืองพระจันทร์เหมือนกันนะคะ ช่อโน้นนะคะ ส่วนช่อสีชมพูนี่ก็กำลังออกดอกนะคะ อันนี้คือช่อจริงนะคะ อันนี้คือดอกจริง อันนี้คือดอกจริงที่แตกออกมาจากลำต้นนะคะ อันนี้ก็หูยขยันออกจริงๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวก็ได้มาเพาะพันธุ์นะคะ เยอะนะคะ อันนี้ก็สีขาวนะคะ เอามาเสียบยอดค่ะ ต้นนี้ก็เสียบยอดเหมือนกันนะคะ แดงเพิ่มทรัพย์นะคะ แดงเพิ่มทรัพย์ แล้วก็สีขาวกลีบชมพูนะคะ แล้วก็จะมีสีชมพูนะคะของ ที่อยู่บนต้นเขาเป็นสีชมพูนะคะ พอตัดปุ๊บมันแตกยอดออกมาเพียบเลยค่ะ เอฟ ซี แตกกิ่งแตกยอดเพียบเลยนะคะ เยอะมากเลย นี่นะคะ การเสียบยอดนะคะ ก็รอให้ติดช่อดอกนะคะ รอให้ออกดอก อันนี้ก็น่าจะเป็นสีแดงนะคะ ออกดอกไปแล้วนะคะ ครั้งหนึ่งนะคะร่วงไปแล้ว เดี๋ยวก็จะออกมาอีก อันนี้จันผานะคะ แตกใบแล้วนะคะ จันผาที่เอามาปักชำนะคะ ที่น้องเต๋อกับน้องวิวตัดให้นะคะ แตกยอดแล้ว
ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ตกแต่งราก
ตอนนี้ไม้ดอกกำลังขึ้นงามนะคะ ขึ้นทั่วสวนมนชัยเลยนะคะ ไม้ดอกนะคะ ดอกบานชื่นนะคะ ดอกบานชื่นแล้วก็อีกหน่อยก็จะเห็นดอกลีลาวดีนะคะ บานสะพรั่งทั่วสวนนะคะ สวยๆนะคะ
ต้นเบานี่ของผู้ใหญ่เองนะครับ แต่เช้านะครับแทงยอดเรื่อยๆต้นมงต้นไม้ก็ นะครับถ้าไม่สองวันก็ถือว่าแตกใบแล้ว แตกใบแตกช่อเหมือนกัน
จันดารา
โดยรวมแล้ว ไม่มีความสุข ไม่มีความสุขนะครับ มันเดินไม่ได้
นี่ก็ออก ใบนะคะเต็มบ่อเลยนะคะ ว่านหางจระเข้ก็สวยมากค่ะ เอฟ ซี สวยงามมากเลยนะคะว่านหางจระเข้
ชั่วโมงนี้แค่เยือกเยือกเยือก
สวยงามต้นอวบใหญ่นะคะ พวงคามก็กำลังโตค่ะกำลังโตกำลังเลื้อยนะคะพวงคามนะคะ
มาแตะมาอะไรเงี้ย
พุทธชมพูนะคะ องุ่นก็ กำลังเป็นเถาเลื้อยไปเรื่อยนะคะ เลื้อยไปเรื่อยนะคะองุ่นนะคะ เมื่อไหร่จะออกช่อดอกเมื่อไหร่จะออกช่อดอกนะคะเมื่อไหร่จะออกช่อดอกเนาะนะคะ เดี๋ยวต้องให้แอดชัยปีนขึ้นไปตัดหนวดนะคะ ปีนขึ้นไปตัดหนวดออก เห็น เอฟ ซี บอกว่าถ้าไม่ตัดหนวดออกเขาจะไม่ออกช่อดอกนะคะ เดี๋ยวว่างๆให้แอดชัยปีนไปตัด
ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย
ก็จะให้เขาเลื้อยไปนู่นนะคะเลื้อยรอบไปเลยนะคะรอบ ในครัวไปเลยนะคะ ผักสลัดน้องมน ผักสลัดน้องมนจะได้ชิมไหมน้อ จะได้ชิมไหมน้อ ส่วน โอ้บานแล้วนะคะ บานแล้วนะคะ เอฟ ซี สวยงามมากเลย ลืมชื่อเดี๋ยวต้องไปหาแผ่นลูกฟูกมา ปักป้ายเขียนชื่อไว้ลืมชื่อทุกทีเลย จำได้แต่เศรษฐีหมื่นล้านนี่แหละ แล้วก็เขียวหมื่นปี แล้วก็เสน่ห์จันแดง นะคะ แล้วก็ดูดเงินอะไรที่มันเป็นเงินเงินทองทองรวยๆเนี่ย จำได้แม่นแม่นค่ะ เอฟ ซี ฝากเป็นกำลังใจช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปจนจบคลิปนะคะกับขอบคุณ เอฟ ซี ที่เมตตาเข้ามารับชมค่ะขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยทุกๆท่านค่ะ กับสวัสดีค่ะบอนสีกำลังงาม ข้างบนโน้นนะคะมันต้องเอา กระมังเล็กๆมาใส่น้ำแล้วก็แช่ไว้นะคะแช่กระถางไว้ เพราะว่าบอนสีฮกหลงเนี่ยเขาชอบน้ำนะคะ เอาน้ำแช่เอากระถางแช่ในกระมังน้ำเลย เขาจะแตกกอไวขึ้นเพราะว่าเขาชอบน้ำนะคะ เดี๋ยวว่างๆก่อนนะคะ เอฟ ซี ช่วงนี้น้ำมนต์ก็ยุ่งยุ่งงานเหลือเกินนะคะไม่ค่อยว่างนะคะ
จริงๆชื่อเขาคือ พลูฉีกใบหรือหมอนฉีก